ลาบหมูมาเสิร์ฟแล้วค่ะ วันนี้พี่ไก่จัดเมนูแซ่บๆให้2เมนูนะคะ พี่ไก่จะบอกว่าง่ายมาก อร่อยมาก ใครๆก็ทำได้ แล้วก็ทานอร่อยทุกคนแน่นอนค่ะ ไปค่ะเมนูแรกนะคะ พี่ไก่กำลังจะทำลาบหมูค่ะ น้ำเล็กน้อยนะคะ ตั้งไฟไว้แล้วก็เอาหมูสับนะคะ ลงไปคั่วคั่วคั่วแล้วก็จะมีคนถามพี่ไก่ว่าพี่ไก่ขาหมูสับต้องล้างไหมคะ พี่ไก่ซื้อหมูเป็นชิ้นมานะคะ แล้วก็มาสับเองค่ะ ล้างหมูให้สะอาดแล้วก็ค่อยสับนะคะ แค่นี้ก็สบายใจแล้วเนอะ พอหมูสะดุ้งน้ำดีแล้วนะคะ สุกดีแล้วค่ะ ใส่กระมัง เอ้ย ไม่ใช่ ใส่ชามผสมแบบนี้นะคะ ขอใส่น้ำตาลจิ๊ดนึง เพราะบ้านนี้ไม่ได้ทานผงชูรสนะตัวเอง แล้วก็ผสมหนังหมูค่ะ หนังหมูที่พี่กุยต้มเอาไว้ให้ เวลาต้มหนังหมูนะคะ ดูยังไงว่าสุกพอดีนะคะ สีหนังหมูเนี่ยจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆ และหนังหมูก็จะมีความเด้งๆนะคะ แค่นั้นก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปรุงรสด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพริกป่นของรัญจวนค่ะ ข้าวคั่วของรัญจวน ข้าวคั่วกับพริกป่นนะคะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ ข้าวคั่วในราคา 3 ถุงร้อย ที่แบบว่าคุณภาพคับซองมากๆนะคะ พริกป่นที่มีการตรวจอัลฟาท็อกซินและสารเคมีทุกล็อตเช่นกันค่ะ คลุกคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ น้ำมะนาวเยอะนิดนึง จบด้วยใบสะระแหน่กับต้นหอมค่ะ โอ้ย ตอนพากย์เนี่ยน้ำลายหกค่ะ